NANOBI Natural Acne Serum เซรั่มสูตรรักษาสิว ที่อุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ อย่าง Acne Buster ที่รวมเอาสารสกัดจากธรรมชาติถึง แปด ชนิดเข้าด้วยกัน มีฤทธิ์ช่วยฆ่าเชื้อ และยับยั้งแบคทีเรีย ที่เป็นต้นเหตุของการเกิดสิว ช่วยควบคุมความมัน ลดการอักเสบ และต้านอนุมูลอิสระ จัดการปัญหาสิวกวนใจได้อยู่หมัด และยังมีสารสกัดจากเมล็ดบัว และใบวาซาบิจากทะเลโอคอตส์ในฮอกไกโด สารสกัดมากคุณประโยชน์นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ที่จะช่วยฟื้นฟูผิวหน้าของคุณ กลับมาเนียนนุ่ม ชุ่มชื่น และมีฤทธิ์กระตุ้นเซลล์ผิว ฟื้นฟูผิวหน้าหมองคล้ำ ให้กลับมาขาวกระจ่างใส รอยสิวดูจางลงอย่างเห็นได้ชัด คืนผิวหน้ากลับสู่วัยใสอีกครั้ง บอกลาปัญหาสิว ผิวไม่เรียบเนียน พร้อมดูแลผิวไม่ให้สิวกลับมาเป็นซ้ำ ด้วย NANOBI Natural Acne Serum